สวัสดีครับ วันนี้ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ มาพูดหลังเกมกันหน่อยครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่โคตรย่ำแย่ของทีมปีศาจแดงนะครับ แพ้แบบขาดลอยสู้ไม่ได้เลย ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกคู่คืนวันจันทร์นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับแมนยูเองก็เจอข่าวร้ายก่อนแข่งนะครับ เพราะว่าแฮร์รี่แม็กไวร์ได้รับบาดเจ็บตอนซ้อมอีกแล้วนะครับ ต้องพัก สาม สัปดาห์ แล้วก็จะลงสนามไม่ได้แล้วในฤดูกาลนี้ รวมถึงต้องลุ้นในเกม เอฟ เอ คัพที่จะเจอที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยว่าจะผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็เลยแมนยูนะครับจัดเอาจอห์นนี่เอแวนนะครับที่เพิ่งหายเจ็บเนี่ยลงไปยืนคู่กับคาเซมิโร่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่หายไปครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีม ปกติเนี่ยถ้าไม่เจ็บจริงๆเนี่ยไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เกมนี้เจ็บข้อมือแล้วก็ไม่มีชื่อเลยนะครับ ก็เอริกเทนฮากส่งเมสันเมาท์ลงเป็นกองกลางตัวรุกแทน ส่วนคนอื่นก็อยู่กันครบนะครับ ก็เป็นชุดเดิม เพราะว่าตอนนี้นักเตะบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับ ส่วนพาเลซวันนี้ก็ชุดเต็มนะครับ มีเอเบเลชีเอเซ่แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นำทัพ แดนหน้าเป็นชองฟิลิปมาเตต้านะครับ ก็เริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับ เกมก็แมนยูถือว่าเริ่มเกมมาไม่ได้ครองบอลแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พอจะมีจังหวะที่สามารถต่อเกมกันได้ แต่เกมรุกเองเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาครับ พอขึ้นไปถึงตัวข้างบนเนี่ย มันไม่มีรูปแบบเลยนะครับ เหมือนใช้ความสามารถเฉพาะตัว แล้วก็หาทางสร้างสรรค์เกมกันเอง ยิ่งไม่มีบรูโน่เนี่ยยิ่งไม่มีคนที่จะสร้างสรรค์เกมได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มมาแค่ สิบสอง นาทีคริสตัลพาเลซก็ขึ้นนำก่อนนะครับ เป็นจังหวะพาเลซเนี่ยเขาได้ลูกทุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คาเซมิโร่เนี่ยพยายามจะขึ้นไปตัดแดนบนแล้วพลาด โดนไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยพลิกบอลทะลุเข้ามานะครับ จอห์นนี่เอแวนเหมือนหลงตำแหน่ง ไม่รู้จะเข้าไปปิด หรือว่าจะปิดอีกฝั่งดีนะครับ สุดท้ายก็ปล่อยให้กับไมเคิลโอลิเซ่ยิงง่ายๆเลยด้วยเท้าซ้ายเข้าไปนะครับ พาเลซนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นนาที สี่สิบ พาเลซมาได้ลูกสองอีกนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ชองฟิลิปมาเตต้านะครับ พาบอลเข้าเขตโทษแล้วก็ดวลตัวตัวกับจอห์นนี่เอแวนแล้วก็มาเตต้าเนี่ยโอ้โหฉีกหนีอีแวนได้สบายๆเลย แล้วก็ยิงด้วยซ้ายแสกหน้าโอนาน่าเข้าไปนะครับ ครึ่งแรกพาเลซนำ สองศูนย์ แล้ว งานยากมาก ครึ่งหลังแมนยูไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงเล่นแล้วก็นาที ห้าสิบแปด ไปโดนพาเลซยิงเป็น สามศูนย์ ก็เป็นจังหวะที่แนวรับก็เคลียร์กันไม่ขาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอาดัมมอร์ตันนะเปิดเข้าเขตโทษ เดียโกดาโลพยายามสกัดแต่ว่าสกัดไม่ถึงนะครับปะทะกับโยคิมแอนเดอร์เซนแล้วก็บอลมาเข้าทางไทลิกมิเชล วิ่งมาแปรจ่อๆเข้าไปนะครับ นาที หกสิบหก พาเลซหนีเป็น สี่ศูนย์ นะครับ คาเซมิโร่ไปทำเสียบอลตรงริมเส้นนะครับ แล้วก็โดนฉกมา สุดท้ายเป็นไมเคิลโอลิเซ่ปั่นด้วยซ้ายอย่างสวยเลยครับ ให้พาเลซนำ สี่ศูนย์ หลังจากนั้นครับแมนยูเองก็มีสิทธิ์เกือบจะโดนอีกหลายลูกเหมือนกัน ส่วนเรื่องของเกมรุกลืมมาได้เลยครับทำเกมอะไรไม่ได้เลย คือจะบอกว่าผู้เล่นเจ็บก็ใช่ครับ แต่ว่าถ้าดูที่แนวรุกแนวรุกไม่ได้เจ็บนะครับ แค่บรูโน่ไม่อยู่คนเดียวนี่มันทำเกมรุกไม่ได้ขนาดนี้เลยหรือ แต่ก็นั่นแหละครับ แทบจะไม่มีจังหวะยิงประตูเลย สุดท้ายจบเกมนะครับแมนยูก็แพ้ขาดลอยให้กับคริสตัลพาเลซ ศูนย์สี่ สรุปตารางคะแนนตอนนี้นะครับแมนยูตกมาที่ แปด จริงๆแล้วนะครับ สามสิบห้า นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนนตอนนี้โดนนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีแซงหน้าขึ้นไปแล้วนะครับถ้าจบแบบนี้แมนยูจะไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอีกสามเกมที่เหลือนะครับแมนยูจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้บ้างแล้วนะครับโดยนัดต่อไปนะครับแมนยูเจอศึกโคตรหนักนะครับเปิดบ้านเจออาร์เซนอลถัดไปนะครับจะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็นัดสุดท้ายบุกไปเยือนไบรตันนะครับคุณคิดว่าแมนยูเล่นแบบนี้อีกสามนัดที่เหลือเนี่ยจะมีสามแต้มไหมยากจริงๆนะครับแล้วหลังจบสามแมตช์นี้ก็จะเป็นนัดชิงเอฟเอคัพที่เจอกับแมนซิตี้อีกคิดภาพไม่ออกจริงๆนะครับก็คงต้องภาวนาให้กับนักเตะหลายๆคนหายเจ็บกลับมาส่วนเรื่องของหลังเกมนะครับเขามีการออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าในตำแหน่งกองหลังเนี่ยหลังจากก็แม็กไวเจ็บเนี่ยก็ไฟบังคับจอห์นนี่เอแวนต้องลงนะครับก็มีสื่อเขารายงานว่าจอห์นนี่เอแวนเนี่ยจริงๆไม่ผ่านความฟิตที่จะลงตัวจริงด้วยนะครับเพราะว่าเจ็บไปเกือบหนึ่งเดือนเลยแล้วเพิ่งกลับมาซ้อมไม่ถึงสัปดาห์แต่ว่า ไม่มีทางเลือกจริงๆกองหลังหมดแล้วนะครับก็เลยทำให้อีเวนเนี่ยต้องลงแบบเต็มเกมเลยแล้วก็เอาเกมรุกของ พาเลซไม่อยู่เลยนะครับรวมถึงคาเซมิโร่วันนี้เป็นกัปตันทีมก็หลุดฟอร์มเละเทะมากทำสถิติโดนคู่แข่งเลี้ยงผ่านทั้งเกมเนี่ยแปดครั้งนะครับเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยบ่งบอกถึงความช้าของเขาแล้วซึ่งการแพ้พาเลซ ศูนย์สี่ ในเกมนี้นะครับทำให้ตอนนี้ปีศาจแดงเสียประตูรวมกันถึงแปดสิบเอ็ดประตูนะครับรวมทุกรายการเป็นสถิติที่มากที่สุดของสโมสรในรอบสี่สิบแปดปีนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นอกจากนี้ทีมของเทนฮากแพ้ในลีกไปแล้วสิบสามนัดมากสุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกนะครับเคยแพ้มากสุดเนี่ยแค่สิบเคยแพ้มากสุดคือสิบสองนัดฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งสองฤดูกาลนั้นมีการปลดผู้จัดการทีมออกระหว่างฤดูกาลด้วยส่วนครั้งล่าสุดที่แมนยูแพ้เยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับครั้งนั้นแพ้ไปสิบหกนัดแล้วก็จบที่สิบสามของตารางสมัยยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมอยู่ซึ่งแน่นอนว่าเหลืออีกสามนัดมันไม่แพ้ถึงขั้นนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้านับเฉพาะสถิติพรีเมียร์ลีกถือว่านี่คือสถิติที่โคตรย่ำแย่ที่สุดของแมนยูนะครับหลังเกมเอริกเทนฮากก็บอกว่าขอสู้ต่อนะครับจะทำให้ทีมเนี่ยกลับมามีผลงานที่ดีที่สุดซึ่งเขาก็ยอมรับนะรับผิดชอบต่อผลงานของเกมนี้แต่พยายามจะปลุกเร้าให้ลูกทีมเนี่ยกลับมาคืนฟอร์มในในอีกสามนัดที่เหลือให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีเก้าคะแนนให้เก็บแล้วก็สำคัญคือมันเจอคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลที่ถ้าชนะก็จะแซงกลับขึ้นไปได้เหมือนกันส่วนเรื่องของคาเซมิโร่นะครับทางเทนฮากไม่ขอโยนความผิดให้กับผู้เล่นเพียงคนเดียวมันเป็นฟอร์มของทั้งทีมนะครับแต่ว่าในรายของเจมี่คาราเกอร์นะครับที่เป็นนักวิจารณ์นะฮะอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเขาวิจารณ์คาเซมิโร่เต็มๆเลยนะครับบอกว่าคงหมดเวลาของคาเซมิโร่ในพรีเมียร์ลีกแล้วต้องมองไปถึงลีกซาอุหรืออะไรแล้วแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าคุณจะให้ฟุตบอลทิ้งคุณหรือคุณจะทิ้งฟุตบอลนะครับก็คือหมายถึงว่าก็คงต้องต้องแยกทางแล้วสำหรับคาเซมิโร่ฝืนเล่นที่พรีเมียร์ลีกต่อไปก็คงไม่ดีกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็แขวะด้วยว่าทีมแมนยูเนี่ย ถ้าส่งชุด ยู ยี่สิบสาม ลงเล่น ก็คงไม่แพ้ถึง ศูนย์สี่ แบบนี้ คือวิจารณ์เลยว่าผู้เล่นชุดใหญ่ตอนนี้คือขาดแรงกระหายอย่างแรง ไม่มีแรงกระตุ้น ถึงการที่จะเป็นผู้ชนะเลย แน่นอนว่าเรื่องของผู้เล่นเจ็บมันก็มีส่วนครับ แต่ว่าเรื่องของรูปแบบการเล่นที่มันไม่มีเลยเนี่ย ทีมอื่นเขาก็เจ็บเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบการเล่นเขายังอยู่ครับ ใส่นักเตะลงไปสามารถเล่นระบบเดิมต่อไปได้ แต่แมนยูเนี่ยเหมือนไม่ได้ซ้อมเกมรุกกันเลยนะครับ ไม่แปลกใจที่ลาสมุสฮอยลุนมันไม่ค่อยได้บอล เพราะว่าต่างคนต่างเล่นนะครับ ฮอยลุนเกมนี้เองก็หลายๆเกมเจอคู่แข่งกองหลังคู่ต่อสู้ประกบแล้วเขาสลัดไม่ได้เลย เกมนี้เจอโยอาคิมแอนเดอร์เซนกองหลังรุ่นพี่ทีมชาติเดนมาร์กก็ไม่ผ่านเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ฮอยลุนเองก็ต้องปรับด้วย ส่วนอันโทนี่นี่โอ้โหไม่ไหวจริงๆ คุณดูไมเคิลโอลิเซ่เล่น นักเตะที่แมนยูมีข่าวนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นฟอร์มนั้นนี้เขายังอยากจะมาอยู่หรือเปล่า ดูไมเคิลโอลิเซ่เล่นกับอันโทนี่เล่นนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าคนละเท้าครับไมเคิลโอลิเซ่นี่อย่างเทพเลย อันโทนี่นี่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็โดนเปลี่ยนออกไปด้วย ส่วนกองกลางวันนี้สู้พาเลซไม่ได้เลยนะครับ วิลฮิลกับอารันวอตันเป็นคู่กลางที่เล่นดีมากๆ อาตัมวอตันเนี่ยอายุ ยี่สิบ เองนะครับ เขาไปเปรียบเทียบกับคอบบี้ไมนูเลย บอกว่าวอตันนี่เล่นไม่ได้แย่กว่าไมนูเลยเกมนี้ แล้วก็ตัดเกมได้เยอะมาก ส่วนเมสันเมาส์ถามตรงๆว่าค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ได้ยังไง เหมือนไม่มีเขาในสนามเลยนะครับ เชื่อมเกมอะไรต่างๆไม่ได้เลย โยกไปเล่นริมแล้วก็หายไปเลย จนสุดท้ายโดนเปลี่ยนออกนะ เป็นดีลที่มีสิทธิ์จะเป็นดีลที่ล้มเหลวเหมือนกัน จ่ายไป หกสิบ ล้าน แต่ว่าอะไรคือประโยชน์ของเมสันเมาส์ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็อาจจะต้องให้โอกาสอีกสักฤดูกาลนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนแบ็คเนี่ยบอกเลยว่าเลิกเอาวาบิซาก้าไปเล่นแบ็คซ้ายได้แล้วเทนฮากเล่นไม่ได้ครับ ขนาดเล่นแบ็คขวาก็เป็นแบ็คที่เล่นเกมรุกไม่เก่งอยู่แล้ว ไปเล่นแบ็คซ้ายแล้วไม่เล่นเท้าซ้ายเลยนี่จบเลยครับ คือคงกะจะมาปิดโอลิเซ่แหละแต่โอลิเซ่มันว้าไปทั่ว ก็แฟนผีก็คงต้องอดทนกันไปก่อนนะครับ โค้ชเองก็มึนแล้วนักเตะก็เจ็บเยอะด้วย อีกสามนัดที่เหลือเนี่ยมันก็ผลงานผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับ ทรงมันก็คงเป็นทรงนี้แหละ แต่ก็ยังดีว่าได้เล่นในบ้านสองนัด แต่ว่านัดหน้าเนี่ยเจออาร์เซนอล ถ้าเล่นทรงแบบนี้นี่บอกเลยว่ารอดยากครับ ก็เอาใจช่วยกันต่อสำหรับแฟนแมนยู ก็ต้องเชียร์กันต่อไป แล้วก็อดทนครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีผู้บริหารเก่งๆเข้ามาดูเรื่องของนักฟุตบอลเรื่องของแผนงานและมันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ รวมถึงตำแหน่งกุนซือนะครับ ไม่รู้ว่าพอเกมนี้กลุ่ม อินีออส เห็นแล้วเนี่ยยังไว้ใจเทนฮากอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ